ครับวันนี้จะมาสอนโหลด Steam นั่นเอง คือเข้าไปที่ Google อย่างแรกเหมือนเดิม ก็เขียนว่า Steam นะครับ นี่นะครับ Welcome to Steam กดเข้าไปรอแป๊บนึงนะครับ นี่แล้วเราก็กดติดตั้ง แล้วก็ติดตั้ง Steam เดี๋ยวนี้นะครับ คือแล้วก็รอ แล้วก็กด Set up ไปเรื่อยๆ อย่างนี้ครับ Run แล้วก็ รอแป๊บนึงนะครับ ใจเย็นๆ กด next นี่ครับ กดติ๊กถูกแล้วเลือกภาษาไทยอย่างเงี้ย แล้วกด install เลยนะครับ นี่ครับ ผลโหลดของอันนี้ผมขอตัดไปตรงโหลดเสร็จแล้วนะครับ ถ้าไม่เห็นในนี้ผมก็เขียนว่า Steam กดเข้าไป มันอาจจะมีอัปเดตสักแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นานมาก รอนะครับ รอมันกำลังมานะครับ แล้วก็ใส่รหัสของเราอย่างนี้นะครับ นี่ปุ๊บเข้าไป รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เนี่ย รอแป๊บอย่างเงี้ย บางทีอ่ะ มันต้องสมัครด้วยนะครับ นี่ครับกำลังเชื่อมต่อ เราสามารถเล่นได้หลายเกมเป็นพัน เป็นร้อยเป็นพัน โอ้โหหลายเกมมากครับ ผมไม่รู้ครับ เนี่ยมันสามารถเติมแต่มันจะมีส่วนลดด้วยนะครับ สามารถไปซื้อเกมเล่นได้พวกนี้นะครับ มันจะมีส่วนลดอย่างเงี้ย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ